ไปเยอะไม่มีถึงเกาะ
มีบริษัทแห่งหนึ่งมามาเช่าสถานที่โรงแรมแห่งนี้ไม่ทราบว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับเรื่องที่จะมีคนจีนเข้ามาเช่านะครับผมทาง Fairtex ก็ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับทางคนจีนนี่ได้ มาเปิดบริษัทร่วมกับคนไทย นะครับซึ่งบริษัทคนจีนเนี่ย เขาที่เขาอยู่เมืองจีนเขา เป็นบริษัท Booking Online ที่ใหญ่ที่สุดของจีนผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผมก็ได้มาลงทุนที่จะเปิดโรงแรมหลายๆเครือข่ายอยู่ทั้งอยู่ที่พัทยาอยู่ที่สมุยอยู่ที่เชียงใหม่ ก็ได้ทำสัญญากับเราไว้ เจ็ดปีก็ในที่สัญญาก็คือว่าในปีแรกเขาจะจ่ายค่าเช่าเราล่วงหน้าก่อนเลยหนึ่งปีพอมาปีที่สองเนี่ยก็ได้จ่ายค่าเช่า เดือนละหนึ่งล้านบาท ครับแล้วทีนี้ เมื่อเกิดโควิดขึ้นช่วงประมาณเดือนมกราทางคนจีนก็ได้มาคุยกับเราว่าโอเคมีวิธีการจะช่วยยังไงไหมทางของเราก็ยินดีที่จะช่วยเพราะว่าเราก็เป็นนักธุรกิจนะครับเราก็เข้าใจสถานการณ์ของช่วงโควิดว่าทุกคนต้องลำบากเราก็เลยตกลงกันที่ว่าจะช่วยลดเปอร์เซ็นต์ให้กับเรื่องค่าเช่านะครับผม แต่พอมาสิ้นเดือนกุมภาได้กำหนด ค่าเช่าที่ถึงเวลาต้องจ่ายทางคนจีนก็ได้หายไปเลยกับทางคนไทยที่เราพยายามติดต่อไม่ว่าจะติดต่อทาง WeChat ทาง ไลน์ ทางอีเมล จะใช้ทนายติดต่อเราไม่มี เสียงตอบรับจาก ผู้เช่าของเราเลยคือคำตอบเดียวที่เราได้ก็คือว่าให้รอก่อนเขากำลังประชุม มันมีอะไรที่เราได้คุยกันได้ครับมันจะ หาวิธีแก้ไขให้ดีขึ้นแต่นี่กลับคือว่าเราไม่ได้คำตอบไม่ได้อะไรคือหายไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่าเช่าไม่จ่ายมาเป็นประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วครับผม